สวัสดีครับบอสอยู่บนรถไฟ
อ่าไปไหนวันนี้ได้เท่าไหร่
วันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะบอสเดี๋ยวผม refresh ก่อนเผื่อมันมาอีก
อ่า
เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน
โค้ชเป็นไงบ้างไหม
วันนี้ได้ วันนี้ได้สี่สี่หมื่นแปด บ้าไปแล้ว
สี่หมื่นเลยเหรอโอ้โหเป็นไงตื่นเต้นไหมโค้ชไปเที่ยว สี่หมื่นเลยเหรอ
สุดๆครับบอสเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยเจออะไรที่เป็นแบบนี้ครับนี่เป็นครั้งแรกที่
เหรอ เหรอ
New High New High ครั้งแรกเลยครับ
เหรอโค้ชต้องซื้อรถแล้วนะตามแผนเราอะ
สี่ เบนซ์ใช่ไหมครับ
เอ้ย ทำไมรีบกลับแล้วจะเดี๋ยวต้องขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวพาไปดูมอเตอร์โชว์ไปไปสัมผัสไปลองไปลอง
โอ้มอเตอร์โชว์
เออมอเตอร์โชว์มีแล้วนะ
ครับครับ
อาโค้ชไอ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนโค้ชทำอาชีพอะไรเล่าก่อนเล่าก่อนเมื่อก่อนโค้ชทำอะไร
เมื่อก่อนผมอ่าเป็นตอนเรียนจบใหม่ๆผมเป็นครูอัตราจ้างครับ ได้ได้อ่า
อ่าได้เงินเดือนเท่าไหร่
ได้เงินเดือนแปด เอ่อหกพันหกพันสามร้อยบาทหกพันสามร้อยบาท
อือฮึ
ครับทำทำทุกอย่างเลยทั้งสอนทั้งธุรการทั้งอะไร
อือฮึ ครับ
อย่างยานพันโลงทำทุกอย่างเลยครับ แล้วก็
อืมแล้วแล้วอืม
เหนื่อย เหนื่อยมากตอนนั้น
แล้วก่อนที่โค้ชจะมา
เครียด
แล้วก่อนที่โค้ชจะมาทำธุรกิจที่นี่เคยทำธุรกิจมาก่อนไหม
เคยครับบอสเคยใช้เคยทำขายตรงทำอะไรมาหลายหลายอย่าง เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็พยายามสรรหาว่าวิธีการอะไรที่จะทำให้เราร่ำรวยมากขึ้นเพราะว่าเกิด เป็นเป็นลูกชาวนาเป็นลูกชาวนาพ่อแม่ทำนาครับ
ครับ
ก็เลยอยาก
อือฮึ
หาวิธีแบบว่าทำทำให้ตัวเองร่ำรวยมากขึ้นทีนี้ก็พยายามค้นคว้าแล้วก็ไปเจอหนังสืออย่างที่บอสแนะนำเลยหนังสือเรื่อง
ครับครับ
หนังสือพ่อรวยสอนลูกอันนี้เลยเปลี่ยนชีวิตเลย ก็เลย
อืม
หาหาวิธีแต่ว่าเรายังไม่เจอวิธีตอนนั้นเราก็หาเรารู้แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นธุรกิจมันต้องใช้เงินเยอะใช่ไหมแต่ธุรกิจที่ใช้เงินน้อยที่สุดก็คือทำธุรกิจเครือข่ายอ่าธุรกิจเครือข่ายเราก็เลยลองทำแต่ว่ามันไม่ถูกจริตเราเพราะว่าเราไม่ชอบไม่ชอบออกไปหาผู้คนไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้าไม่ชอบหิ้วของไป
ครับ เออ
present สินค้าอะไรแบบเนี้ย
อ่า
พอเจอแบบระบบระบบของ DropRich เป็นออนไลน์แบบนี้แบบ โอ้ ว่ามันถูกจริตมาก
แล้วก่อนก่อน ก่อนที่โค้ชจะมาก่อนที่โค้ชจะมาอยู่กับผมเนี่ยโค้ชรายได้มากสุดในชีวิตเท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นครับบอส
เดือนละ เดือนละสองหมื่นโอเค
ผมเคย ใช่ใช่
อ่า
ทำทำ YouTube ทำอะไรพวกเนี้ย
แล้วแล้วทีนี้ แล้วก็คือในชีวิตโค้ชอ่ะตอนนี้โค้ชอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ผมสี่สิบแล้วครับบอส
ในชีวิตโค้ชคือรายได้แค่สองหมื่นต่อชีวิตแล้วทีนี้มาอยู่ที่นี่กี่เดือนกี่ปี
อ๋อตอนนี้ ได้ เข้าเข้าเดือนที่สิบ เนี่ยวันวันนี้ก็ครบสิบเดือน
สิบแล้วทีนี้ แล้ววันนี้ก็คือโค้ชได้มาตั้งไหร่ตั้งแต่อยู่กับผมตั้งแต่
อ่ารวมทั้งสิ้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้
อืมอืมอืม
มันมียอดอยู่ตรงนี้ รวมทั้งสิ้นหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
อืม
ล้านล้านหก
ก็วันนี้ก็ วันนี้ก็รายได้เยอะสุดในชีวิตเลยใช่ไหมโค้ช
ใช่ใช่บอสวันนี้รายได้เยอะที่สุดเลยนะ
ความรู้สึกเป็นยังไงเคยเคยคิดเคยฝันว่ามันจะได้เร็วขนาดนี้ไหมมันเร็วมากนะโค้ช
มันเร็วมากใช่มันเร็วมากครับบอสไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้มันมาเป็นแบบโอ้โห
อืมอืม ครับครับ
ไหลเป็นน้ำเลยอะ
เหรอดีใจไหม
คือระบบ <laughs> ใช่ดีใจมากไม่เคยเห็นระบบอะไรที่มันสุดยอดขนาดนี้เลยบอส
ครับ
จริงๆครับ ใช้ระบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคคือได้ตังค์
ระบบไลน์โอเระบบอะไรของบอส
ได้ตังค์ไปแล้วก็แค่ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะโค้ชซื้อลูกค้า
ครับผม
ทำยังไงให้มันเอาให้ธุรกิจมันโตก่อนเนาะ
ครับ ครับครับ
เนี่ยก็ดีใจด้วยนะโค้ชสู้ๆเนี่ยเพิ่งยังไม่ถึงปีเลยอยู่สักห้าปีก็รวย
ครับ โอ้
โอเค
สุดยอดครับบอสขอบขอบคุณที่สร้างระบบดีๆมาให้
เอาไปแล้วไปไป แล้วไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างดีใจไหม
ครับ โอ้โหเป็นแบบ
นี่โค้ชก็กำลังกลับต่างจังหวัดนะ
เป็นอะไร ใช่ใช่เพิ่งกลับนี่เพิ่งอยู่บนรถไฟอยู่บนรถไฟ
เที่ยวก็ยังได้ตังค์เนาะชีวิต
ใช่ครับเที่ยวก็ยังได้ตังค์ยิ่งเที่ยวยิ่งตังค์มา
โอเค นะ
สุดยอดเลยครับ
โอเคสู้ๆนะคนนะโอ้ห้าหมื่นวันนี้ถึงหกหมื่นไหมเนี่ย
<laughs> ครับ น่าจะถึงบอสน่าจะถึงมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นมีลุ้นนะ โอเคสู้ๆนะ
ครับขอบคุณครับบอสขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เดี๋ยวมีโปรให้เรื่อยๆโอเค
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ